แนวทางดวงสวัสดีครับวันนี้มาดูดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน ศุกร์ที่ 15 มิถุนายน 2568 ความหมายมีดังนี้ครับ การงาน ด้านการงานวันนี้คุณจะทำงานได้อย่างมีความสุขและราบรื่นงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ศิลปะหรือการติดต่อประสานงานกับผู้คนจะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษหากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นความงามบันเทิงหรือการบริการจะโดดเด่นเป็นอย่างมากการเจรจาต่อรองหรือการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆจะได้รับการตอบรับที่ดีคุณอาจมีโอกาสได้เดินทางเพื่อติดต่องานหรือได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานอย่างเต็มที่ การเงิน เรื่องการเงินของคุณวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอาจมีรายได้พิเศษจากการใช้ความสามารถพิเศษหรือโชคลาภเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาอย่างไม่คาดฝันคุณอาจรู้สึกอยากใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวการเดินทางหรือการซื้อของสวยงามแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเกินตัวเพราะความสุขสบายอาจทำให้คุณเผลอใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้การจัดทำงบประมาณจะช่วยให้การเงินของคุณมั่นคงยิ่งขึ้น ความรักสำหรับเรื่องความรักคนโสดคุณมีเสน่ห์ที่น่าดึงดูดใจเป็นอย่างมากมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนถูกใจจากการเดินทางการเข้าสังคมหรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับความสวยงามศิลปะคนที่คุณพบอาจเป็นคนที่อ่อนโยนมีรสนิยมดีและมีความเข้าอกเข้าใจคนมีคู่ความสัมพันธ์เป็นไปอย่างหวานชื่นและโรแมนติกคุณทั้งคู่อาจมีการวางแผนที่จะเดินทางไปเที่ยวด้วยกันหรือทำกิจกรรมที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเติมความรักให้กัน สุขภาพโดยรวมของคุณในวันนี้แข็งแรงดีคุณมีพลังงานที่ดีและรู้สึกผ่อนคลายอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการกินอาหารที่มากเกินไปหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอจากการเดินทางและกิจกรรมทางสังคมที่มากเกินไปอาจส่งผลต่อน้ำหนักตัวหรือระบบทางเดินอาหารได้การรักษาสมดุลในการใช้ชีวิตจะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร